สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่เอ่อหน้าตาอาจจะดูแปลกๆนะครับ ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่
ค่ะ ออกจะดูแปลกๆด้วยซ้ำ
ใช่ครับ แต่กลับกลายเป็นว่ามันคือหัวใจสำคัญของระบบนิเวศเซเรนเกติเลยที่แอฟริกา
อืม
นั่นคือ Wildebeest ครับ เราจะมาดูกันจากบทความ Wildebeest ผู้สร้างเซเรนเกติ ว่าทำไมสัตว์ที่ดูเหมือนแบบ ประกอบผิดส่วนตัวนี้ถึงสำคัญนัก
ค่ะ ประเด็นเรื่องรูปลักษณ์นี่เอ่อน่าสนใจมากเลยนะคะ เปิดมาก็เจอคำพูดของไกด์ท้องถิ่นเลยว่า Wildebeest ไม่ได้โง่
อ่า ใช่ใช่ผมก็อ่านเจอ
ซึ่งมันขัดกับภาพจำมากเลย แล้วก็มีตำนานแบบว่ามันถูกสร้างจากอะไหล่เหลือๆของสัตว์อื่น
ใช่ไหมครับ หัวหมูป่า เขาควาย ลายม้าลาย หางยีราฟ
สมองหมัด
สมองหมัด โอ้โห ฟังดูเหมือนตัวตลกประจำทุ่งหญ้าเลยจริง
ใช่ค่ะ ดูตลกมาก
ๆ หน้ากากก็ยาวๆ เขาเล็กนิดเดียว ตาตีๆไหล่ก็เป็นหนอก หลังลาดลงมา ขาก็ดูเก่งก้างไปหมด
อืม
ท่าเดินก็แปลกๆ มันมันขัดกันมากๆเลย
ใช่ค่ะ แต่ตัวเลขมันไม่เคยโกหกนะคะ หลักฐานที่ชัดมากๆก็คือจำนวนประชากรของมัน
จำนวนเหรอครับ
ค่ะ มีมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านตัวในเซเรนเกติ
โห หนึ่งจุดสาม ล้าน
ค่ะ ลองเทียบกับช้างที่มีแค่ประมาณ แปดพันห้าร้อย หรือสิงโตที่เหลือแค่ราวๆ สามพัน
ต่างกันเยอะมาก
ค่ะ หรือแม้แต่กาเซลกับม้าลายที่ว่าเยอะแล้วนะ ก็ยังแค่หลักแสนเอง จำนวนขนาดนี้มันต้องบอกเลยว่าพวกมันต้องมีดีอะไรสักอย่างแน่
หนึ่งจุดสาม ล้านนี่มันเยอะจริง ๆ ครับ แสดงว่าไอ้หน้าตาแปลก ๆ ที่ว่าเหมือนประกอบผิดส่วนเนี่ย จริง ๆ แล้วคือการปรับตัวขั้นเทพ
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ แต่ละส่วนที่ดูไม่เข้ากันนั่นแหละคือการปรับตัวที่สมบูรณ์แบบเลย เข้าเล็กๆที่ดูไม่น่าเกรงขาม
ครับ
เล็กนิดเดียว
แต่มันเบาครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่เกะกะตอนวิ่งหนีในพุ่มไม้ หรือตอนว่ายน้ำข้ามแม่น้ำ
อ๋อ จริงด้วย
ส่วนจมูกแบนๆ กว้างๆ นั่นก็เหมาะมากกับการเล็มหญ้าสั้นๆ ที่สัตว์อื่นอาจจะกินลำบาก
เหมือนเครื่องตัดหญ้า
ใช่ค่ะ เหมือนเครื่องตัดหญ้าเคลื่อนที่เลย กินเก่งมาก
แล้วแล้วท่าเดินวิ่งที่ดูเก้งก้าง หลังหลัดล่านั่นแหละครับ มันมีประโยชน์ยังไง
อันนั้นก็เป็นกลไกประหยัดพลังงานค่ะ ข้อเท้าที่ยืดหยุ่นกับหลังที่ลาดลาดๆเนี่ยทำให้การก้าวแต่ละก้าวมันใช้พลังงานน้อยลง
อ๋อ เหมาะกับการเดินทางไกลๆสินะครับ
ใช่เลยค่ะ แถมยังวิ่งได้เร็วปรี๊ดถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
โหแปดสิบหนีสิงโตได้สบายเลยสิครับแบบนี้
สบายมากค่ะ แล้วยังไม่นับเรื่องจมูกนะคะ ประสาทรับกลิ่นดีมาก ดมกลิ่นฝนจากระยะไกล ๆ ได้
ดมกลิ่นฝนเพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อจะพาฝูงไปหาทุ่งหญ้าใหม่ที่เพิ่งได้ฝนไงคะ หาแหล่งอาหารได้แม่นยำมาก
โอ้โห เก่งแฮะ แล้ว แล้วเรื่องการคลอดลูกอีกแหละครับ ที่ว่ามันน่าทึ่งมากๆ เห็นว่าแม่วิลเดอบิสเป็นแสนแสนๆตัวเลยนะ
ค่ะ เกือบครึ่งล้านตัว
ครึ่งล้านจะนัดกันคลอดลูกในทุ่งโล่งภายในเวลาแค่ สาม อาทิตย์
ใช่ค่ะ เฉลี่ยวันละประมาณ สองหมื่นสี่พัน ตัว
โห วันละ สองหมื่นสี่พัน มันไม่เสี่ยงเหรอครับ พี่ลูกอ่อนเยอะขนาดนั้น จะเกิดพร้อมกันในที่โล่งแจ้งแบบนั้น นักล่าไม่ชอบเลยเหรอ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริง ๆ แล้วมันคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า ท่วมท้นนักล่าค่ะ
ท่วมท้นนักล่า
คือพอมีลูกอ่อนจำนวนมหาศาลเกิดมาในเวลาสั้นๆ พร้อม ๆ กัน นักล่ามันก็กินไม่ทันไงคะ
อ๋ออ๋อเข้าใจละ เหมือนเฉลี่ยความเสี่ยงไป
ใช่ค่ะ โอกาสรอดของลูกแต่ละตัวเลยสูงขึ้นเยอะ แล้วลูก wildebeest นี่แข็งแรงมากนะคะ เกิดมาไม่กี่นาทีก็ยืนได้แล้ว
เร็วมาก
ค่ะ ภายในวันเดียวก็วิ่งตามฝูงได้แล้ว เตรียมพร้อมสำหรับการอพยพครั้งใหญ่เลย
การอพยพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกบนบกเลยใช่ไหมครับ ที่เขาว่ากัน
ใช่ค่ะ ใหญ่ที่สุดเลย Wildebeest หนึ่งจุดสาม ล้านตัวเดินทางเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาหลายร้อยกิโลเมตรเลยนะ
ข้ามแดนระหว่างแทนซาเนียกับเคนยา
ค่ะ เพื่อตามหาทุ่งหญ้าที่สมบูรณ์ที่เพิ่งได้ฝน แต่ก็เป็นการเดินทางที่ เอ่อ อันตรายสุดๆเหมือนกัน
โดยเฉพาะตอนข้ามแม่น้ำมาราใช่ไหมครับ เห็นว่าโหดมาก
ใช่ค่ะ ตรงนั้นอันตรายที่สุด อาจจะมี wildebeest ตายหลายพันตัวในวันเดียวเลย ทั้งจมน้ำทั้งเหยียบกันเอง
โห ฟังดูโหดร้ายนะ แต่ก็น่าทึ่งที่ฝูงใหญ่ขนาดนั้นเคลื่อนที่ไปได้โดยไม่มีแบบจ่าฝูงนำ
ใช่ค่ะ เหมือนมันมีความทรงจำร่วมกัน หรือสัญชาตญาณนำทางไปตามเส้นทางเดิม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่การค้นพบที่เปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับ Wildebeest ไปเลย จากงานของโทนี่ซินแคลร์
ๆ ค่ะ ประเด็นนี้คือพลิกความคิดไปเลย ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าต้องควบคุมประชากร wildebeest นะ
กลัวมันกินหญ้าหมด
ใช่ค่ะ กลัวมันกินหญ้าจนทุ่งพังระบบนิเวศเสียหาย แต่ซินแคลร์เขาสงสัย แล้วก็ศึกษาจนพบว่า เฮ้ย มันตรงกันข้ามเลย
ตรงข้ามยังไงครับ
Wildebeest จำนวนมหาศาลเนี่ยแหละค่ะ ที่สร้างเซเรนเกติขึ้นมา
สร้างเซเลงเกติ สัตว์กินพืชเนี่ยนะครับ ไม่ใช่สิงโตหรือเสือหรือช้าง
ใช่ค่ะ ก็เพราะว่า wildebeest มันกินหญ้าจนสั้นเตียนไงคะ มันเลยช่วยลดความถี่และความรุนแรงของไฟป่า
อ๋ออ๋อเพราะหญ้าสั้นไฟก็ไม่ลามไม่รุนแรง
อะค่ะ ทั้งแมลง นก แล้วก็สัตว์กินใบไม้อย่างยีราฟช้าง ความหลากหลายทางชีวภาพก็เลยพุ่งสูงขึ้น
โอ้โห เป็นลูกโซ่เลยแล้ว แล้วมูลของมันล่ะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านตัวนี้คงทิ้งไว้เยอะน่าดู
อันนั้นก็อีกปัจจัยสำคัญเลยค่ะ มูล wildebeest นี่เหมือนปุ๋ยชั้นดีเลย กระจายไปทั่วทุ่งทำให้ดินอุดมสมบูรณ์
หญ้าก็ยิ่งงาม
ใช่ค่ะหญ้าก็งามขึ้น เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิตในนั้นเลย ซินแคลร์ก็เลยสรุปว่า wildebeest เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตหลัก หรือ keystone species
Keystone Species ตัวหลักตัวค้ำจุนระบบนิเวศ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเป็นชนิดพันธุ์ที่ถ้าขาดไป ระบบนิเวศทั้งหมดอาจจะเปลี่ยนโฉมไปเลย หรืออาจจะถึงขั้นล่มสลายได้
ไม่ใช่ในฐานะผู้ล่า แต่ในฐานะเหยื่อ
ใช่ค่ะ ในฐานะเหยื่อที่เป็นรากฐานสำคัญของทั้งระบบนิเวศเลย
โห สุดยอดเลยครับ จากสัตว์ที่หน้าตาดูประหลาดประหลาดๆกลายเป็นเหมือนสถาปนิกผู้สร้างเซเลงเกตี้อย่างที่คุณซินแคลร์บอกไว้ จริง ๆ ว่าเซเลงเกตี้ที่เราเห็นทุกวันนี้ จะไม่มีทางเป็นแบบนี้ได้เลย ถ้าไม่มี Wildebeest
ดังนั้นบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ Wildebeest ไม่ใช่แค่สัตว์หน้าตาตลกตลกๆหรือดูเป็นเปินนะคะ แต่มันคือผลงานชิ้นเอกของการปรับตัวจริง
เป็นผู้ชนะในเกมวิวัฒนาการ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนที่สร้างและรักษาความมหัศจรรย์ของเซเลงเกตี้เอาไว้
ฟังเรื่องนี้แล้วทำให้ต้องกลับมาคิดต่อเลยนะครับว่า ในโลกของเราเนี่ยยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมากน้อยแค่ไหนที่เราอาจจะมองว่ามันธรรมดาธรรมดา หรือไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย
อืม
แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะกำลังทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองสำคัญมากๆ คอยค้ำจุนระบบนิเวศที่เราอาศัยอยู่ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้หรือไม่เคยให้ความสำคัญกับมันเลยก็ได้
นั่นสินะคะ น่าคิดมากเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราลงให้ชมสัปดาห์ละ สาม คลิปทุกวันอาทิตย์วันพุธ และก็วันเสาร์ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆ คนที่รับชมขอขอบคุณ เอฟ ซี ฝั่งลาวด้วยนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ